โอ้ยไกด์คนนี้หนีจ้างมา
จ้างมาแบบพิเศษเลย
ไกด์เถื่อนด้วยนี่ ไกด์เถื่อนตัวนี่
เอาไปถ่ายเอา
ถ่ายตำรวจเหรอ
สวีเดนอีกแล้วจ้ะ
ถ่ายมองไม่เห็นเลยอ่ะ
คุณนะมากับ Parinda นะคะวันนี้
วันนี้ตาบอดค่ะใส่ใส่แว่นกันแดด
วันนี้ Parinda
สถานีรถไฟ Örebro หาทางอ๋อหาทางไปไม่ได้ อ๋อ ต้องลงอุโมงค์ มากันสี่หนอห้าหนอเนี่ย เอาอีกแล้วอยู่บ้านมีไม่กินค่ะ ต้องมากินที่นี่อีกแล้ว หาอันนี้คือเพื่อนร่วมทริปค่ะ เพื่อนร่วมทริป
อยากออกมาขอดูรูดรูดเหรอ
เขาบอกห้ามสูบบุหรี่ข้างใน
จ้านี่ล่ะเขากับนั่งนั่งเล่นสถานีตำรวจเนี่ยนั่งนั่งไก่มันสิล่ะเขาจุ้งลุงยังกันบุ
ยังไง police เต็มเลยอ้อสถานีตำรวจ polisstation นั่นน่ะอีเข้าทางไหนสถานีตำรวจเข้าทางนู้นนะ
คนพากันนั่ง
โอ้
ตำรวจ
ไม่ถ่ายตำรวจด้วยนะตำรวจนั่ง อยู่ข้างหน้าพอดี
ผู้ใดผู้ใดอยาก
ตำรวจมานั่งอ่อยเลย
ว่าแม่ว่าอันมานั่งขอทานสิ
อันนี้ร้านจีน
มีกล่องด้วยตรงนั้นอ่ะ ร้านแต่ช้าก็อยุ่ห่างร้านเลยร้านขายอัน
ร้านอาหารไทยบอก
ไม่ใช่ร้านขายชานมไข่มุกอ่ะ
เป็นร้านอะไร อ๋
มันจะอยู่ฝั่งตรงโน้นอ่ะ
อ อืม ไอโอชอบกินเลยนะเนี่ยชานม
เลย เออขากลับเราค่อยไปแวะตรงนั้น
อืม โอ้ตำรวจตำรวจจะจับแม่ไทย
บอกไม่จับหรอก
ยิ่งชอบ ว่าอยู่ในปฏิบัติงาน <laughs> ตำรวจตากแดด
ไม่ได้เอาไปถ่ายเอาตำรวจ
ถ่ายตำรวจเหรอ
ก็ทั้งไอ้ทั้งแม่น้ำมาให้งาม Örebro กับตึกเก่าด้วยเนี่ย
เก่าเมืองเก่าอะ
อยากเห็นบ้านเก่าอีหลีบ่สิพาไป
อ๋อ
ฟังทั้งพูนอยู่ทั้งวอร์ดเชลปิ้ง
เด็กกันเหียนบ่
บ่บ้านเก่าหม่องที่เขานั่งกินกาแฟกาเฟอหยังสิแหล้ว
อ๋อ
อืม
ไงร้านไทย
เดี๋ยวซีซีให้เบิ่งเออเดี๋ยวซีซีให้เบิ่ง
อันนี้อะไรขายของไทยบ่
อันนี้ร้านนวดไทย
อ๋อร้านนวดไทย
อันนี้ร้านอาลีบาบาที่เขามาซื้อของดีๆ
ร้านแขก
ถูกเออ
เดี๋ยวห่อนี่ไงมานวดนี่อารมา
ร้านนวดร้านนวดหลายพวดดอกร้านนวดน่ะ
คนไทยใช่ไหมนี่
แมน
อยู่เวสต์โรดก็มีนี่
พี่พี่
มาใหม่อีกหลายเลย
พี่ยังอยู่อยู่วะโอ้ยลืมหมดซื้อเพิ่นไม่ใช่น้อย พี่น้อยอยู่นี่
อ่าฮะไอ้นั่นยังอยู่บ่ชื่ออะไรนะเพื่อนเจ้าของอ่ะ
ไอ้อ้อยอ่ะ
เออ
อยู่เดี๋ยวสิพาไปเหี่ยวอยู่บ้านไอ้อ้อยนี่ละ
เอาบ่เอาอยู่บ้านบ่ล่ะ
คุณคุณสโลตเต็ดอ่ะจ้า
เพื่อนอยู่บ้าน
อันนี้สโลเต็ด
ชื่อว่าอะไรสโลเต็ด
เอากับสโลดซื่อๆหรอ
เอา มันก็มีชื่อเถอะเนาะ
ก็มันสโลดก็สโลดไปแล้ว เดี๋ยวมันมา
อันนี้ไกด์เขาบอกว่าชื่อสลด
ไปมา
ไกด์หรือไก่ที่นี่ ไก่ที่นี่
มันบ่มีซื้อเนาะมันมีแต่ซื้อสโลด
เออระบูบอก Örebro สลดป้ายเดี๋ยวเด้ป้าย โอ้ยไกด์คนนี้หนีจ้างมา
จ้างมาแบบพิเศษเลย
ไกด์เถื่อนด้วยนี่ ไกด์เถื่อนตัวนี่ อันนี้พระพุทธรูปอะไรเขาเรียกอะไร
อันนี้เขาเอิ้นก็
ใครพระเยซูเหรอ
บ่บ่แม่นพระเยซู
ผู้ก่อตั้ง
อันผู้ก่อตั้งคนนั้นอยู่ Örebro ล่ะ
อ๋อสงสัยจะชื่อ Örebro
เออ
เออ แมนวันเนี้ยไกด์เชื่อได้ว่าไกด์
เชื่อได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยอะไรต้นนี่อย่างว่าเป็นปมๆสวยงาม
จ้าท่านี้ลักษณะน้องเอ้ย